DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำบานอฟฟี่ฉบับเร่งด่วนกัน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมาก ในส่วนของส่วนผสมก็สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าทั่วไป ไม่ต้องอบ ไม่ต้องนึ่ง มาดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้าง ส่วนผสมก็จะมีกล้วยหอมสุก เนยเค็ม คุกกี้โอริโอ วิปปิ้งครีม แครกเกอร์ คาราเมล หรืออาจจะใช้นมข้นหวานกลิ่นคาราเมลแทนก็ได้จ้า เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วมาลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการนำเนยเค็มเข้าไปละลายในไมโครเวฟก่อนประมาณ 2-3 วินาทีนะ จากนั้นนำแครกเกอร์ใส่ถุงบดให้ละเอียด เมื่อบดแครกเกอร์ละเอียดดีแล้ว นำส่วนของแครกเกอร์ไปผสมกับเนยที่เราละลายเอาไว้ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำส่วนของแครกเกอร์ที่ผสมเนยละลายไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ กดให้แน่นนิดนึงนะจ๊ะ เป็นฐานของตัวขนมของเรา ถ้าจะให้ดีนำไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงก็ได้นะ ขนมจะได้เซตตัวเร็วขึ้น ต่อมาก็นำกล้วยหอมสุกมาหั่นเป็นแว่นๆนะจ๊ะ เมื่อหั่นกล้วยเสร็จแล้ว นำจัดเรียงลงไปในถ้วยขนมที่เราเตรียมไว้ได้เลย การใส่กล้วยนี้จะเป็นชั้นที่2นะเมื่อใส่กล้วยเสร็จแล้ว ชั้นที่3 คือชั้นต่อมา ใส่คาราเมลลงไปได้เลย หรือถ้าไม่มีก็ใช้นมข้นกลิ่นคาราเมลแก้ขัดไปก่อน เหมือนเราในครั้งนี้ ต่อมานะจ๊ะ ชั้นที่3ของเราก็คือคุกกี้โอริโอ นำไส้ครีมตรงกลางออกก่อน หลังจากนั้นนำตัวคุกกี้สีดำๆไปบดให้ละเอียดเมื่อบดตัวคุกกี้ละเอียดดีแล้ว ก็ตักใส่ถ้วยขนมเป็นชั้นที่3ได้เลย ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ ชั้นสุดท้ายก็คือวิปปิ้งครีม ในครั้งนี้เราจะใช้วิปปิ้งครีมจากขวดสำเร็จรูปนะจ๊ะ บีบลงไปได้เลยปริมาณตามชอบแต่ถ้าเกิดใช้วิปปิ้งครีมที่เป็นขวดแนะนำว่าให้กินให้หมดภายในวันเดียวนะ อย่าเก็บไว้ ถ้าอยากจะทำและเก็บไว้ แนะนำให้ใช้วิปปิ้งครีมแบบตีมือจะดีกว่านะ สุดท้ายแล้วก่อนจะกินก็แต่งหน้าขนมตามชอบได้เลย ว้าว บานอฟฟี่ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมากๆเลย แถมอร่อยมากๆด้วยนะ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ